พ่อมีเกมสนุกจะมาให้เล่น
ยัง
ถ้าพ่อทายถูกให้พันหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าพ่อทายไม่ถูก พ่อต้องให้น้องเอ็มร้อยหนึ่ง
เอา
Wow.
ทายถูกให้เท่าไหร่นะให้พันหนึ่ง
ทายถูกให้พันหนึ่ง
โอ้หลาสวนเลย
เฮ้ย
เอาเกมอะไรมามาเลย
มดอะไรตามหาไม่เจอ
อ๋อทายปัญหา มดอะไรตามหาไม่เจอ
อืม
ว่ามดดำดิน มดหายตัว
ไม่ใช่
เอา มดยังวะ มดพิเศษ
ไม่ถูก
อืม
ทายมา
ตายกูจะมาเสียเงินร้อยตัวเดียวนี้ มดมด มดไม่มี
ไม่ใช่ ยอมอยากเอาจะยอมได้ยัง
โอ้ยหมดยังก็บ่ถือกหมดอีหยังซั่นน่ะยอมแล้ว
ยอมหรือยัง ถ้ายอมเอามาก่อนร้อยหนึ่ง
โอ้ยเสียเงินอีกแล้วกู หาเรื่องนี่ว่ะเอา เอาซั่นเอา
โอเค
มาตัวเงินพ่อตัวนี้เลย
แสดงว่ายอมแล้ว
เออมันจะได้เงินพ่อ
มดอะไรตามหาไม่เจอ
หมดยังเอาหมดยังเอา
นั่นก็คือ มดเลว
หมดแล้ว โอ้ยหามึงเอ้ยตัวเงินกูตัวนี้ หมดเลยเงินกู